มาครับอยู่กับผม MSK แล้วก็ deck แชมป์ของ Freddy Brave กันอีกสัก deck หนึ่งนะครับ จากทัวร์นาเมนต์ Snap Off ครั้งที่ สอง อีกเช่นเคย deck นี้นะครับก็จะเป็น deck Galactus ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าน้อยคนนะที่จะเอา Galactus เนี่ยมาลงในทัวร์นาเมนต์นะครับ เพราะว่ามันถูกจับทางได้ค่อนข้างง่าย แต่ว่ามันก็มีวิธีเล่นที่มันสามารถที่จะสู้ได้อะอีกฝ่ายก็ไม่ได้มีแบบ deck ที่จะมาแก้ทาง Galactus เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ว่า Galactus มันก็เก่งขึ้น ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายไม่คิดว่าจะใส่ Arrow หรือว่า Debris มานะ ความนิยมของ Patriot เอง ความนิยมของตัวอย่าง Arrow เองก็น้อยลงนะ ผมก็คิดว่า Galactus ก็เหมาะสมที่เขาเลือกมาแข่งในครั้งนี้ แล้วก็มันก็ตอบแทนเขาจริงๆ ด้วยการที่เขาใช้ Galactus deck นี้ในการเอาชนะได้ deck นี้ก็จะเป็น deck Galactus ที่ทั่วๆไปแต่มีพิเศษนิดนึงคือตรง Rocket Raccoon นะครับ ที่เขาใส่ขึ้นมา เพราะว่าเท่าที่อ่านจากบทความของเขาใน Twitter เขาก็จะบอกประมาณว่า Rocket Raccoon นะครับ มันจะช่วยเติม curve ตอน turn สุดท้ายได้ ก็คือสมมุติเราเล่น Electro ไปตอน turn สาม ใช่ไหมครับ Galactus เราระเบิดดาวตุ้มตามตุ้มตามตามใน turn ที่ หก เราจะมี เจ็ด Energy เจ็ด Energy เราจะเล่น No บวกกับ Rocket Raccoon ก็ได้นะครับ มันจะทำให้เรามี power แบบเบิ่มๆเลย ก็เดี๋ยวลองดูนะครับสำหรับ deck ของ Freddy Brave นะ ด้วยความที่มันเป็น Galactus เนี่ย ผมก็คิดว่ามันเก่งอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ในมือผมอะมันก็คงจะเก่ง แต่อาจจะไม่เท่ากับ Freddy Brave อะ <laughs> Let's play ครับ เจอกับคนญี่ปุ่นนะครับ ผมว่าเส้นทางการเล่น Galactus เนี่ยมันสะดวกขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะ เกมนี้เราอาจจะไม่ต้องใช้ Galactus ในการเอาชนะก็ได้ เพราะว่า Arrow กับ Debris มันน้อยลงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดจากอะไร แต่ผมรู้สึกว่ามันน้อยลง เกมนี้ยากขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ตอนแรกคิดว่ามันจะสบาย แต่ว่าก็ไม่สบายเท่าไหร่ ขอลง Wolverine ไปตรงกลางก่อน อู้มีเจฟ The Baby Land Shark มี Electro Free Energy แต่ผมจะทำยังไงเนี่ยแหละ ผมไม่สามารถอะ ผมไม่สามารถเล่นเดทได้อะ ดีสุดของผมคืออย่างเงี้ยครับ ใช่ไหม ดีสุดของผมคือ Rocket กับ Shang-Chi แล้ว turn หน้าผมเล่น Spider-Man มันก็เป็นอะไรที่ Nimrod ไปก่อน เฮ้ย เขามี Howard the Duck แล้วเราระเบิดดาวได้นะเว้ย แต่ระเบิดก็ไม่ชนะถูกปะ ชนะได้ปะ เรามี Nimrod สองตัว เรามี Nimrod กับ Wolverine เราควรจะชนะป่ะครับ เราควรถูกป่ะ Nimrod กับ Wolverine เลยเว้ย ไอตัวนี้แค่ห้าเอง Galactus ดันขึ้นมือไง top deck ไง สบายเลย ไม่ snap นะครับ อยากเห็นจุดจบ แล้วแลดได้เลย ได้อะไร โอเค ตกใจหมด <laughs> Galactus พี่มันคือ top deck ไงครับ แล้วก็ Nimrod นะ เติม power ให้กับ Galactus แบบเต็มๆเลย แล้วคงไม่มีการ์ดไปไหนที่เอาชนะผมได้
Enough said, bub.
สิบหก power ครับ ผมต้องเล่นนะ เพราะว่าก็เป็นการบังคับนะครับ ไม่ให้เขาได้ ได้ power สองจาก Nebula แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก เล่นพอเป็นพิธีนะ ยังไงเขาก็ยอมแพ้อยู่ดี จริงๆ step การเล่นของ Galactus นะครับ เราควรจะต้องกด snap ไปตอนที่จังหวะเราจะลง Galactus แหละ เพื่อได้สองคิวนะ แต่ผมกลัวจะพอกด snap ปุ๊บ อีกฝ่ายมันก็จะ concede แล้วผมก็ไม่ได้เล่น Galactus ให้ดูอีก อะไรเอ่ย ทำเป็นเล่นไป MSK ทำเป็นเล่นไป นี่ถ้าเขาเปิดก่อนนะ เขาก๊อปไอ้เดทผมได้นะ ที่เขาเปิดหลัง <laughs> คงจะเล่นตัวพลังน้อยๆ Parker ไอ ดี นี้ผมยังไม่ถึง rank ร้อยเลยนะครับ ก็ต้องสู้กันต่อไป แต่เดี๋ยวผมจะมา stream ไม่ถึง rank ร้อยหรือมั้ง ไอ ดี นี้ อืม การมีหลาย ไอ ดี มันก็ลำบาก Rocket Raccoon Nimrod Wolverine Death มือเราแบบไม่ค่อยอวยเท่าไหร่ ผ่านก่อน เด็กนี้มันลำบากหรอ มันไม่มี Destroyer อะ มี Destroyer จะเล่นได้อีกท่าหนึ่ง ถ้าชอบก็อาจจะใส่ Destroyer มาแทน America Chavez นะครับ แต่ Chavez ช่วยเด็กเสถียรมาก คือพอมันเป็นงานแข่งอะ เราก็เลือกที่จะ concede ได้ไง แต่พอมันเป็น Rank Mode การเล่นมันก็ มันก็เปลี่ยนไปนะครับผม Wolverine กลางไปก่อนนะครับ เพราะเราไม่ได้อยากมี location ที่มันแบบ มีตัวอยู่ตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะ แล้วตรงกลางเนี่ยมันไม่ใช่เลนที่ดีสำหรับโนด้วย ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลยเกมนี้ แต่เรามี Doc Ock ครับ Doc Ock ก็อาจจะช่วยเราชนะได้ ถ้าเล่น Doc Ock ที่ Sinister London ใช่ไหม แต่ deck เขาเป็น เป็น Bounce โอ้ ผมไม่มี ผมไม่มีโอกาสได้เล่น Galactus แต่ผม อา ๆ ๆ แต่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ เพราะเรายังมีท่า Wolverine กับ Nimrod อะ เรา Galactus turn หกได้ มันไม่ใช่อะไรที่ ยากเย็น ทีนี้มันมี มันมีวิธีการเสี่ยงอยู่ มันเสี่ยงได้ คือเราอาจจะเล่นอย่างงี้ก็ได้ ได้เปล่า? แล้วเราเล่น Galactus ทางซ้าย หรือเราเล่น Nimrod ตรงเนี้ย แล้ว Nim Nim Nimrod มันออกขวานี่มันแย่นะ ผมว่าเล่นตรงนี้เราเล่น Galactus ซ้ายสุด เราก็จะทำลายเลนกลางใช่ไหมครับ ทำลายเลนขวาเราก็ได้ Nimrod สองตัวเหมือนกัน โอเค ไม่น่ามีปัญหา เด็คนี้มันดีตรง Galactus turn หกได้ เมื่อกี้เพิ่งจะด่าไป <chuckles> ด่าไปแผลบๆว่าไม่มี Destroyer <chuckles> ตอนนี้มาอวยแล้ว โอ้โห มันจัดหนักว่ะ อะไรอะ สู้ดิ ไม่เคยจะกลัว พอหรือเปล่า power ของนายอะ ผมว่าเขาไม่พอกับผมอะ ไม่ไหวอะ เอาจริง โอ้ มันลงมาสามตัว แต่สามตัวมันก็น่าจะสู้กับ Wolverine กับ Nimrod ไม่ได้ครับ ถ้า Wolverine Wolverine รักผมนะ
Said, Bub.
Wolverine ไม่รักผม แต่แค่นี้ก็ดีแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว สิบหก นะครับ เขามีอะไรบ้าง Moon Girl Mantis กับ Falcon ไม่รู้ว่ามีอะไร เออ หยัง Bad Romance ผมตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมมาไลฟ์ดีกว่า Galactus ไต่แรงร้อย ไม่ได้แบบไลฟ์มาเป็นเดือนๆเลยนะครับ อ่า ไม่มี Galactus ขึ้นมือ Rocket Spider-Man Nimrod Death ผ่าน จริงยอมแพ้ก็ได้นะ ไม่มี Galactus ขึ้นมือ คือช่วงนี้ผมรู้สึกว่า เด็ก Bounce เยอะใช่ไหม เซล่าเยอะ Bounce กับเซล่า แล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ยผม snap ได้เลยนะ เพราะผมรู้ว่าเขาเด็ก Bounce โชว์สเต็ปไปก่อนเลย ให้ดูบ้างว่าแบบเล่นยังไง Bounce เซล่านะครับ แล้วก็ High Evo ไม่ ไม่น่าจะ ใช้คำว่าไม่น่าจะมีการแก้ Galactus แล้วกัน วอลเมีย เดี๋ยวผมเล่น Galactus ที่วอลเมียก็ได้ เราก็เล่นอย่างนี้ไปก่อน เล่น Galactus ที่วอลเมียเราได้ ได้ stack ด้วยนะครับ ได้ stack ของตัวเดสด้วย ก็ไม่มีอะไรนะ เขาแก้ทางเราไม่ได้นะครับ สี่ Galactus ห้า Spider-Man มันก็แทบจะการันตี win อุ้ย คริสตัล <laughs> น้ำดื่มคริสตัล โอเค แต่ถ้าสีทองโคตรสวยเลยวะ มีใครมีบ้าง แต่ผมแบบรู้สึกว่าสวยจัดเลย คือ ไอ ดี นี้เนี่ย คุณนัทนะครับ ที่เป็นเจ้าของ ไอ ดี เขาซื้อ Variant แบบเยอะมากนะ ผมเล่น Spider-Man บวก Rocket Raccoon นะ เผื่อว่าเขาเล่น Spider-Man เหมือนกัน เราจะได้แบบ Power นำเขาอะ แล้วเราชน Spider-Man กับ Spider-Man เราก็ชนะนะครับ ยอมแพ้ไป Bad Romance Have no chance
Friendly neighborhood Spider-Man here.
You have no chance against Spider-Man เออ จี จี คือถ้าเรา snap เร็วอ่ะ มันก็จะได้สองคิวได้ง่ายๆ ถ้าเราอ่านเด็คเขาออกนะครับ แต่ที่ผมอะไม่อยาก snap บ่อย เพราะว่ามันคือเหตุผลในเรื่องของการทำคลิป <laughs> คือถ้าเกิดว่า snap บ่อยในการทำคลิปเนี่ย ก็จะไม่ได้คลิป มาให้คนดูได้ดู ก็ต้องเลือกนะครับ เวทน้ำหนักกัน อู้ เกือบเป็นมือล็อกของ Galactus นะครับ มือล็อกของ Galactus ในการเอาชนะเนี่ย มันคือมือที่เรามี Electro มี Doctor Octopus นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย อาจจะไม่ต้องใช้ Galactus ในการเอาชนะก็ได้ พูดอีกแล้ว พูด พูดอย่างนี้ สุดท้าย Galactus แม่งขึ้นมือ นี่ไง MSK แม่งขี้โกง ผมตัดสินใจแล้วผมเปลี่ยนแผนเป็นไม่ลง Wolverine เลย แล้ว turn หน้าเล่น Electro เอ๊ะ เดี๋ยว turn หน้าเรามี wave อยู่แล้วนี่ ถูกปะ ถ้า turn หน้าผมมี wave อยู่แล้ว ผมไม่ต้องแคร์ Wolverine มันควรจะอยู่ตรงเนี้ย ตรงกลางก็ได้อะ ถ้าเรามีหิน หินไคโรมันจะดีปะ หินไวเบเนียมเนี่ยผมว่าเราได้อยู่ โอเค เวฟไป จริงๆผมควรจะอิเล็กโทร อะ ผมว่าถ้าเวฟ กาแล็กตัส ด็อกเตอร์ออคโตปัสเนี่ย safe กว่า ชุดเกราะ ไม่รู้อะผมจะระเบิดคุณ ด้วยทุกอย่างที่ผมมี Kneel before my Galactus ขอ Kneel ทีนึง สวยมากเลยดู ให้ดูอีกทีนึง ผมไม่รู้ว่ามันเป็น Galactus เวอร์ชันไหนนะครับ ของ comic ที่มันใส่ชุดสีทอง ถ้าเกิดว่า ดู โอ้โห แล้วมันออกขวา ฮัลโหล จบแล้วครับ จบแล้วครับ ผม ผมจบแล้วครับ <chuckles>
Enough said, bub.
โอ้โห แล้วไอ้ Wolverine ต้องมา ผมต้องมีโนอย่างเดียวแล้วต่อยไม่ได้ด้วยนะ โอ้โห โคตรแย่เลย มันดักทางผม แต่ตัดก็แพ้ได้นะครับ
Friendly neighborhood Spider-Man here.
จบ ไม่มีทางชนะ โนมาก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ห่างประมาณ โห ห่างเยอะนะ ซาลาปอตโตอีก จี จี เขาเล่นดี เดี๋ยว <chuckles> เดี๋ยวผมเล่นแย่ครับ แต่เขาเล่นดี ว้าว ผมว่าผมมาใจร้อนไปหน่อยนะครับ ในจังหวะที่เล่นเวฟ แต่เกมนี้ผมจะไม่ใจร้อนละ เกมนี้ผมมีอิเล็กโทร พอเวฟสามแล้วอ่ะ มันก็เทิร์นสี่เราก็ต้องกาแล็กตัสอ่ะ ทำไงได้ เราสแนปตั้งแต่หัววันได้ ขอคิดก่อนแล้วกัน <chuckles> คิดก่อนนะครับ ใจร้อนไปก็ ก็แตก แล้วไงผมไม่เคยคิดอะไรทั้งนั้นนะ ผมใส่อย่างเดียว ใส่อย่างเดียวครับ ไม่ต้องคิด แตกตัดเนเวอร์ไดครับ นิมรอซ้ายครับ เดี๋ยวนิมรอสมันจะถ่ายมาตรงกลาง แล้วเราก็กาแล็กตัสปิดท้ายที่ตรงซ้ายครับ เด็กเขาไม่มีทางมีการแก้เรา ตัวคุณอะเคเบิลมันจวดแล้วสไปเดอร์แมนผมไปนี่คือ แตกได้ มันไม่ฟุกขนาดเคเบิลจั่วได้สไปเดอร์แมนแล้วมันก็เล่นสไปเดอร์แมน snap คืนว่ะ What do you have bro Wolverine Angela Mantis ไม่รู้ไม่สนไม่แคร์ ไม่รู้ไม่สนไม่แคร์ครับ นิวไปทีนึง แล้วก็ตามที่ผมบอกนะ เราจะมี เจ็ด Energy ใน turn สุดท้ายนะครับ แต่ว่าที่ไม่พอ
Said, bub.
<laughs> จะบอกว่าเราอ่ะมี เจ็ด Energy ให้เล่น No บวก Rocket Raccoon ได้ สี่สิบสี่ Power อ่ะ แพ้แค่ชางชี ถ้าผมโดนทะลึ่งโดนชางชีก็นั่นแหละ ก็แตก
I am Iron Man.
เจเจ
Victory!
มาเกมปิดท้ายได้ไหม ขอกาแล็กตัสขึ้นมือหน่อยครับ คือกาแล็กตัสมันจะขึ้นมือบ่อยอยู่แล้วนะ ด้วยความที่เราใส่อเมริกาชาเวส อู้ เห็นไหม บอกทุกคนแล้ว เกมนี้ผมอาจจะเล่นสูตรคลาสสิกของกาแล็กตัสนะครับ คือ Electro Doctor Octopus เกมนี้ชนะละ เกมนี้ไม่ต้องเล่นสูตรคลาสสิกครับ เกมนี้เล่นสูตรทางลัดคือ เวฟตัดสไปเดอร์แมน snap เลย มีทางเดียวที่ผมจะแพ้คือ X-Mansion แม่งออกมาเป็น โมด็อกอะ <laughs> ไม่มีใครต้านเวฟตัดสไปเดอร์แมนได้ ผมบอกเลย No คล้ายโมด็อกอยู่แต่ไม่ใช่ No เราบอร์ดเรานำนะครับ งั้นเราได้เปิดก่อนอยู่ดี เขาจะชนะผมได้ถ้าเขาออกโต้ขวาแล้วเขาเป็นกาแล็กตัสเหมือนกันนะ ผมแพ้แค่ท่าเดียวนะครับ คือเขารู้ว่าเราก็กาแล็กตัสเขาก็กาแล็กตัสอะเขาจะดักผมได้ งั้นนิวหลายๆทีอะ โอเค ถ้าอย่างนี้ก็ เกม Spider-Man เขายังไม่เคยเล่น Electro อืม ก็โอเคอยู่ ผมจะเล่นอย่างนี้เลยก็ได้ เพราะไม่งั้นเขาก็ ถ้าเล่นอย่างนี้เลย เพราะ turn สุดท้ายเขาไม่ได้ลงนะครับ turn นี้เขายังมีโอกาสลงอยู่
Friendly neighborhood Spider-Man here.
แล้วมันก็ไม่ลงอะไรจริงๆ จี จี ลงชาเวสพอครับ
Victory!
ก็จบไปนะสำหรับ เด็ค Freddy Brave Galactus นะครับ ชนะใสๆเลย อย่างที่บอกนะครับ ด้วยความที่ Galactus meta นี้โหดมาก เท่าที่ผมสัมผัสคือไม่เจอ Arrow หรือว่า ดี บี ไม่เจอเลย ไอ้ที่ผมเล่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเล่นก็อาจจะเจอบ้าง แต่ผมคิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อย ถ้าเกิดว่าเทียบดูจาก meta ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ deck Galactus ของคุณ Freddy Brave นี่ก็ถือว่าก็เหมาะกับ meta นี้มากๆนะ ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ จัดตามได้เลย ส่วนวิธีเล่นก็มันก็มีอยู่ สองสาม สูตรอะ Galactus อะ วันนี้ผม MSK ลาไปก่อน บายครับ